สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Triumph นะครับ Bonneville T100 นะฮะ รถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ เลขไมล์หลักพันเท่านั้นครับ สภาพเหมือนใหม่ป้ายแดง จะสวยแค่ไหนวิ่งมาเท่าไหร่นะฮะ มาชมมาเลยดีกว่ามา คันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมาเพียง 9,080 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับกุญแจให้มาครบ 2 ดอกแบบนี้นะครับ คันนี้ครับนี่หัวโช้คเดิมสวยนะครับไม่มีรอยขันรอยสวิตแน่นอนนะครับนี่ฮะตุ๊กตาแฮนด์เดิมสวยนะครับแฮนด์เดิมประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมคันนี้เป็นตุ้มใบแฮนด์แต่งนะครับเป็นงานเลสสวยงามมากนะครับมือคลัตช์เดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญ มือเบรกเดิมๆครับก้านเหรียญเช่นเดียวกันปรับระดับได้นะครับไม่คดไม่งอนะครับกระปุกน้ำมันเบรกด้านบนก็ไม่มีนะครับรอยหลุดนะครับไม่มีเรียกว่าไม่มีลอกล่อนนะครับไม่มีซึมแน่นอนแล้วก็ประกับคันเร่งตัวหนังสือมีเลือนลางบ้างนะครับตามการใช้งานนะฮะนี่ครับแต่โดยรวมถือว่าสวยนะครับ ถังน้ำมันเดิมนะครับเป็นสีเดิมนะครับ ไม่มีรักยิ้มแต่มีรอยตรงนี้นี่ตรงนี้ครับให้เลยให้เห็นเลยครับนี่คือตำหนิจุดเดียวนะครับใน บนถังน้ำมันใบนี้นะครับเบาะนั่งเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูครับนี่ครับมาพร้อมกับโลโก้ Triumph นะฮะ ด้านหน้านะครับในส่วนของถ้วยไม้นะครับเป็นถ้วยไม้เดิมอยู่นะครับแล้วก็โคมไฟด้านหน้านี่ครับ เราบอกว่าไม่มีแตกร้าวนะครับแทบไม่มีรอยหินเลยฮะแล้วก็นี่ครับ ไฟเลี้ยวคู่หน้าทรงกระสุนนะครับแล้วก็นี่ครับหูช้างยึดไฟหน้าแต่งนะครับ บังโคลนหน้าเดิม ไม่มีแตกร้าวไม่มีบุบนะฮะแล้วก็ยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์นะครับเป็นยางจาก Pirelli Phantom นะครับแล้วก็ ในส่วนของล้อหน้านะครับก็ยังคงเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกลอกล่อนนะครับไม่มีดุ้งแน่นอนนะครับกระบอกโช้คล่างฝั่งขวานะครับไม่มีรอยหินนะครับหม้อน้ำเดิมสวยครับนี่มาพร้อมอากาศหม้อน้ำด้วยนะฮะมาส่วนของด้านล่างบ้าง หน้าเครื่องข้างล่างนะครับต้องบอกว่าแห้งสนิทนะครับไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนนะครับในส่วนของฝาวาล์วคันนี้ก็ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาว นะฮะคลิปเครื่อง เต็มๆครับไม่มีแตกหักแน่นอนคันนี้มาพร้อมกับกันล้มแต่งนะครับตรงรุ่นเลยนะฮะแข้งเครื่องฝั่งขวาครับดูกันใกล้ๆไม่มีเก็บงานไม่มีรอยล้มแปะนะฮะคันเกียร์ขอไปครับขาเหยียบเบรกหลังนะครับก็ไม่มีคดไม่มีงอนะครับพักเท้าขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้ก่อน นี่ครับ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งๆอัตราเร่งเป็นยังไงครับ นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็วรอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับ ไม่มีถลอกลอกล่อนรอยบุบรอยกระแทกนะฮะโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์เห็นไหมครับ แล้วก็นะครับล้อหลังครับ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับซี่ลวดเดิมสวยยางหลังเต็มๆนะครับเพราะนี่คือ 9,000 กิโลเมตรแท้ บังโคลนหลังแต่งนะครับนี่เป็นท้ายสั้นแต่งแล้วก็นี่ครับ ไฟเบรกด้านหลังแต่งเป็นแบบ LED นะครับศูนย์ตรงนะครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน ในส่วนของฝั่งซ้ายครับคันนี้ยังคงมาดูที่จานเบรกกันก่อนจานเบรกคันนี้ต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับในส่วนของตัวท่อฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยล้มแปะรอยล้มสไลด์นะฮะ พักเท้าซ้ายครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ก็ไม่คดไม่งอนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับดูใกล้ๆเลยครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะแน่นอน มาฝาวาล์วฝั่งซ้ายครับสวยๆนะฮะเห็นไหมครับ ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะคลิปเครื่องสวยนะครับแล้วก็คอท่อด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีบุบและกระแทกด้านหน้าแน่นอนนะครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ไม่มีหยดเยิ้มครับสวยเนียบตามสไตล์ Thundersuperbike พระราม 5 แน่นอนนะครับแล้วก็คาลิปเปอร์หน้าเดิมๆติดรถมาเลยนะฮะ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะครับแล้วรอยล้มรอยสไลด์ จานเบรกด้านหน้านะครับอย่างที่บอกก็เป็นแค่รอยจริงๆเพราะนี่คือ 9,000 กิโลเมตรแท้นะครับเอาละครับสวยๆแบบนี้ เราตั้งราคาไว้เท่าไหร่ดีครับสีตั้งราคาไว้เพียง 329,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 39,000 กับ โปรโมชั่นตอนนี้ครับฟรีดาวครับสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับใครหาอยู่สำหรับ Triumph 300 นะครับ หรือว่าจะเป็น T120 Street Twin นะฮะเรามีให้เลือกหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามสำหรับ Triumph นะฮะเอาเป็นว่าท่านใดที่หารถ Triumph อยู่นะครับสภาพสวยๆนะฮะเลขไมล์แท้มาเลยครับ Thundersuperbike พระราม 5 แล้วเจอกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ